ชอบกินขนมอะไรมาให้สุด
โปโกโร่ขายลี่โลตัส
แล้วของดีหาดใหญ่คืออะไร
ไก่ทอด
ไก่ทอดหาดใหญ่
ใช่
ร้องเพลงไก่ทอดบางรันเป็นปะ
ผมร้องเป็น
อ่ะนั่น
บังลันไก่ทอดหาดใหญ่หาดใหญ่ขายแพงสดไก่ทอดไก่ทอดไก่อะไรวะ ราคาจับต้องได้ ทำด้วยใจค่ายไม่แพง
เคยกินยัง
เคยกินผมไป
แล้วเคยกินโปโกโร่ยัง
เคยกินครับ อร่อยมาก
วันนี้พี่มีโปโกโร่มาให้
เอาครับ
แต่ว่าต้องแต่งเพลงให้โปโกโร่ก่อนไป
ปงกะโรโรแล้วก็ปงกะโรโรแล้วก็ปงกะโรโรมันโก
อ้าวนี่พี่มีโปโกโร่มาให้
ชกท้องได้ไหม
ชกเพราะอ่ะพูดอะไรนะ
ผมชอบดูชกท้องครับ
เห็นพี่จุกมันมีความสุขแต่นี่น้องผมกินทุกวันเลยอะ
จริงเหรอ
จริง
กินทุกวันเลยพี่ขโมยตังค์พ่อไปซื้อ
โอเคบ๊ายบายกล้องเลย
ไปครับ กินไก่ทอดหาดใหญ่